มาบันทึกยอดยกมาของลูกหนี้การค้านะคะ ไปที่โปรแกรมเลยนะคะ เข้าไปที่ระบบ ลูกหนี้ และวิเคราะห์หนี้ ไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ คลิกปุ่ม Set Balance Data ค่ะ เพิ่มและแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมา ประเภทเอกสารคือ เอส ไอ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้านะคะ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ ในที่นี้ระบบจะขึ้น Invoice ค้างชำระของลูกหนี้ ยังไม่มีการบันทึกรายการใดๆนะคะ เราก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ สามบรรทัดแรกโปรแกรมจะดึงมาให้โดยไม่ให้เราแก้ไขรายการใดๆนะคะ เรามาใส่เลขที่กันเลยค่ะ เลขที่คือ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิงคือ เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่สิบธันวาห้าเจ็ดนะคะ ชื่อแผนกใส่ขีดค่ะ ชื่อไม่ระบุระบบจะรันมาให้นะคะ รหัสลูกหนี้เจ้าหนี้ ชื่อลูกหนี้เราใส่จุด Enter นะคะ แล้วก็เลือกชื่อลูกหนี้สาพัฒน์กด Enter ค่ะ ก็รหัสก็คือ ซี ศูนย์สาม หน่วยเงินเราไม่ต้องใส่นะคะ ยอดเงินยกมาสุทธิคือ สองหมื่นห้าพัน บาท ยอดเงินก่อนแวตคือ ระบบจะคิดแวตมาให้เลยนะคะ มูลค่าแวต หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบห้าสตางค์ ยอดเงินก่อนแวตคือ สองพันสามร้อยสามสิบหกบาทสี่สิบห้าสตางค์ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้ระบบ จะขึ้นมาให้เราเพิ่มและแก้ไข Invoice ค้างชำระยกมานะคะ เราบันทึกแค่ใบเดียว ก็กดปุ่ม Escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ กด Yes ค่ะ ระบบก็จะขึ้น เพิ่มและแก้ไข Invoice ค้างชำระยกมา ที่เราบันทึกไปแล้วนะคะ จำนวนเงินผิดพลาด เมื่อกี้ สองหมื่นห้าพัน บาท เรากลับไปแก้ไขนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึก เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง วันที่ สิบ ธันวา ห้าเจ็ด บริษัทสหพัฒน์ จำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มให้เก็บออกได้เลยค่ะ ระบบจะถามว่าเพิ่มและแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมา เราก็กด Cancel ค่ะ เพราะเราบันทึกเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเราบันทึกยอดยกมาของลูกหนี้รายตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ